สวัสดีครับพบกับผมและน้องไม้นะครับ
สวัสดีค่ะ
กับดร.บุญมาพาแซบครับ ต้องบอกว่าเราไปที่ไหนแซบที่นั่นน้องไม้
ครับผมอร่อยที่นั่น
วันนี้เราอยู่ที่ร้านลาบสมพิศ
ลาบสมพิศ
เป็นไง น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคำว่าลาบรสชาติน่าจะจัดจ้าน
แน่นอนครับมา
แต่พี่มองว่าก่อนจะอร่อยเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือเจ้าของร้าน
ครับผม ครับ
เป็นผู้ปรุงอาหารต้องสวัสดีคุณป้าสมพิศ
สวัสดี
สวัสดี
นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ป้าทองม้วนนะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทองม้วนนี่ยังกรอบอยู่ไหมครับ
กรอบอยู่เสมอกรอบ
ออกอยู่เหมือนเดิม
ยังกรอบ
กรอบ
ตลอดค่ะ
อร่อยอยู่เหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยค่ะ
ครับ อยากจะถามว่าร้านนี้เปิดมานานยังครับป้า
เปิดมา 45 ปีแล้ว
โอ
โอ้โห
้
ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
45 ปีแล้ว
2512
ครับผมอ๋อ45
โอ้โห
ปีนี่คือการันตีความอร่อย ป้าเปิดร้านนี่ก่อนจะมาเปิดที่นี่เปิดที่อื่นมาก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ มาเปิดที่นี่เลย
ก็เปิดตรงนี้เลยนะฮะ
ที่นี่เลยอ๋อป้าเป็นคนที่ไหนครับโคราชหรือที่นี่
จังหวัด
อ๋อ
อ๋
ยโสธร
ยโสธรแต่มารวยที่โคราชน้องไม้
อ นี่
อ่าฮะเพราะว่า
เขาบอกว่ายโสธรลาบอร่อยเพราะว่า
ครับ
จ้ะ
ไปที่ไหนก็จะมีบอกลาบยโสลาบยโสตลอดไม่ว่าในกรุงเทพหรือภาคเหนือหรือภาคใต้ก็ยังมีลาบยโส
ใช่ใช่ใช่ มีลาบยโสใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ลาบสมพิศนะฮะ
ลาบยโสไปขายนะฮะ
จ้ะ
แล้วคุณป้ามีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับวันนี้ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมครับคุณป้า
ค่ะ มีลาบหมูคอหมูย่าง
ครับ
แล้วก็หมูทอด แล้วก็ต้มเครื่องในหมู
อ
อ๋อต้มเครื่องในหมูต้มื
อ่า
ม
แซ่บเครื่องในหมู
อร่อย
ครับ
เออ
และนอกจากเมนูที่มีบนโต๊ะ4อย่างนี้แล้วเมนูอะไรที่คนมาแล้วต้องสั่งเป็นประจำฮะสั่งกันเยอะๆเลย
นับเลยนะ
ครับ
อ่า
หนึ่งซกเล็ก
ซกเล็กนะฮะ
แล้วก็อ่อมเนื้อ
หนึ่ง
อ่อมเนื้อ
แล้วก็เสือร้องไห้
เสือร้องไห้นะฮะเป็นเนื้อ
ครับโอ้โห
ต้มเครื่องในเนื้อ
ต้มเครื่องใน
ข้างในอ่า
แล้วก็ลิ้นหมูย่าง
อ๋อ
อืมที่นี่เน้นของย่างเน้นของต้มทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหมป้า
ลิ้นย่างหมูย่าง ครับผม
ค่ะค่ะมีทั้งหมูทั้งเนื้อ
นะฮะเป็นอิสลามก็มาทานได้
ค่ะได้ค่ะ
พุทธก็ทานได้
อ่า
อิสลามได้ไหมป้า
อิสลามได้
อิสลาวยิ่งแซ่บเลย
อิสลาว
<laughs>
อิสลาวยิ่งแซ่บเลย
ยังมั่ว
ยิ่งแซ่บเลย
อิสลาวมั่วเลย
ยิ่งแซ่บเลยนะฮะ
นะฮะโดยเฉพาะมีข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมแล้วก็มีของย่าง
ครับผม
มีข้าวสวยด้วย
ด้วย มีข้าวสวยด้วยใช่ไหม
ลาบนี่นอกจาก
ค่ะ
อ๋อ
มีสุกแล้วเนี่ยมีลาบดิบด้วยไหมฮะ
มีค่ะ
มีค่ะ
ซก
ลาบแดง
ซกเล็ก
ก้อยซก
ก็มีใช่ไหม
ซกเล็กนี่ค่ะ
เล็ก
อ๋อมีหมดเลย
ค่ะ
ก้อยอย่างนี้นะ
อืม
ก้อยก้อยเนื้อ
อืมอ
ทีเด็ดทีเด็ด
ก้อยืเนื้อขม
ม
ครับ
ซกเล็กก็ขมอร่อย
อ่า
ทีเด็ดทีเด็ด
แล้วโอ้โหต้องบอกว่ามาโคราชเนี่ย ใครๆก็รู้จักร้านลาบสมพิศเพราะว่าเปิดมานาน
ครับ
แล้วก็ทุกคนก็ปากต่อปากเลยนะครับว่าอร่อยราคาถูก
อืม
บริการที่รวดเร็วนะครับผมเห็นก่อนที่ผมเดินมาเข้ามาในร้านเนี่ยเต็มทุกโต๊ะเลยอ่ะป้า
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วสิ่งที่เต็มอย่างหนึ่งคือที่เก็บเงินนี้เต็มไหมป้า
เต็มมากฮะ
<laughs> มีส่วนน้อย
<laughs> ป้า อ๋อมีส่วนน้อยไม่ใช่หรอกคือผมจะเอาที่เก็บเงินมาฝากสักที่หนึ่งแล้วเก็บให้ผมหน่อยเพราะว่าลูกค้าเยอะมากไม่มีที่เก็บเลย
อืม
จ้า
นะครับแต่ว่า
นี่ขนาดบ่าย2 โมงกว่าแล้วนะฮะลูกค้ายังเยอะอยู่เลยนะ
ค่ะยังมี
อืม
เต็มร้านอยู่เลยนะฮะ
อยู่มีช่วงเที่ยงมาตลอดเรื่อยๆ
อืม
เมื่อกี้เที่ยงเต็มยืนรอโต๊ะ
ครับ โอ้ต้อง
อ่า
เมื่อกี้
เข้าคิวรอกันเลยที
ค่ะ
พี่ต้อง
ยืนรอ
เดียวนะ
ชิมแล้ว
ค่ะยืนรอ
แล้วคุณป้าอายุเท่าไหร่เหรอครับเนี่ย
74
โอ้74เห็นไหมครับรวยไม่พอยังสุขภาพแข็งแรงด้วยทำอาหารอร่อยอีกนะครับ เดี๋ยวผมต้องชิมละคอหมูย่าง
อร่อยอ่ะ
ต้องบอกว่า รสชาติจัดจ้านมาก
อือฮึ
แซ่บมากโดยเฉพาะน้ำจิ้มกับคอหมูเนี่ยกลมกล่อมพอดีเลยแล้วหมูนุ่ม
ฮะ
ป้ามีเคล็ดลับการหมักใช่ไหมครับป้าหมักนานไหมครับ
ค่ะ ก็
หลายชั่วโมงหรือว่า
เขาเอาไม่วัน
หนึ่งเดือนป้า
นานไปหนึ่งเดือนนี่
ขายวันต่อวันเขาเอาหมูมาส่งตอนเช้าก็หมักแล้วก็ขาย
อ๋อ
ใส่
หมูสด
เลย
ก็ใส่เครื่องปกติเลยค่ะ
หมูสดแล้วก็หมักเครื่องแต่เครื่องนี้เป็นเครื่องของป้าเองเพราะว่าเป็นเคล็ดลับส่วนตัวที่ป้ามีเครื่องโดยเฉพาะ
ค่ะ เครื่องของป้าเอง จ้า ค่ะ
แล้วสำคัญที่สุดก็คือป้าปรุงเองด้วยใช่ไหม
ไอ้ปรุงเครื่องเหรอ
ปรุงทุกอย่างเองเลยเพราะ
ปรุงไอ้เครื่องที่ปรุงหมักเนื้อหมักหมูนี่บอกลูกน้องทีเดียว
อ๋อ
น้อง
บอกทีเดียวจำได้เลย
แค่นั้นไม่พอป้ายังขายทอด
มอบหมายให้ลูกน้องทำ
ป้ายังไม่วางมือ
เดี๋ยวต้องชิม หมูทอด
ถ้าเกิดใครอยากมาทานลาบอร่อยอร่อยแบบนี้ ต้องมาทานตรงไหนครับป้าช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่าถ้าอยู่
ถนนอะไรครับบ้านร้านป้า
มาร้านลาบสมพิศสาขา 1ถนนจันทร์
ถนนอะไรยังไง ครับ ครับ จ้า
อำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา
สาขา2 เลยครับ
อืม
สาขา2ก็ อยู่ทางดอนขวางนู่น
ครับ
หัวทะเล
อืม
ครับ
ก็
แต่ว่าถ้าอยากเจอป้าสมพิศต้องมาสาขาหนึ่ง
ใช่จังมาสาขา
ตอนนี้
ที่นี่
1
มีกี่สาขาแล้วครับป้า
2
สองสาขา
อันนั้นให้ลูกทำ
อ๋อื
อ ม
อนาคตมีจะไปขายที่อื่นอีกไหมฮะขยายสาขาไปขายที่อื่นไหมฮะ
ไปไม่ไหวแล้วมั้งแก่แล้ว
อืม
<laughs> จะยุติแค่นี้ล่ะ
ไม่ ที่นี่ก็นับเงินไม่ไหวแล้วไม้ไม่ต้องไปขายที่อื่นอีกแล้วเพราะว่าพี่
<laughs>
ใช่ฮะ
ทานหมูแดดเดียวเนี่ย ซึ่งแตกต่างกับที่อื่นเพราะว่าที่อื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีหมูแดดเดียว
ครับ
หมูแดดเดียวเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องปรุงอ่ะจะหมักเข้าไปในเนื้อหมูเป็นอย่างดีเลยแล้วก็กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
ครับ
ไม้ลองทานสิแล้วข้าวเหนียวที่นี่รู้สึกว่าเป็นข้าวเหนียวอะไรนะเหนียวทุกเม็ดไหมป้า
เหนียว <laughs> เป็นข้าวเหนียวใหม่
อ๋อเป็นข้าวเหนียวใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เหนียวยันเจ้าของร้านเลย
เออ
<laughs>
ไม่ใช่ขี้เหนียวนะหนังเหนียวนะฮะอยู่ได้ทุกวันนี้ 70 กว่าแล้วเออ
อ๋อหนังเหนียวเพราะว่าอยู่ได้ทุกวันนี้แสดงว่าดูแลสุขภาพดีไง
ใช่ครับ
เพราะว่าบางท่านทำงานอย่างเดียวก็เขาเรียกว่าอายุอาจจะไม่ยาวนานแต่ป้าสมพิศเนี่ย74
อืม
ปีถือว่า
ครับ
หนังเหนียวอายุยืนยาว
อายุยืนยาว
นะครับแล้วก็ ป้าครับท่านผู้ชมเนี่ย ที่ คนโคราชอยากจะจองโต๊ะป้ามีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับป้า
044 245 026
ครับ
อย่าลืมโทรมานะเห็นไหมฮะป้าจะให้เบอร์ร้านป้าไม่ให้เบอร์ส่วนตัวกลัวหนุ่มมาจีบ <laughs> ไม่ให้เบอร์มือถือเลยอ่ะ
ฮะ
แสดงว่าไม้นี่ต้องดูแล้วนะว่าเอ๊ะทำไมป้าไม่ให้เบอร์มือถือไม้
ป้ามีลูกสาวไหมครับ
ไม่มีค่ะมีแต่หลาน
โอ้งั้นอดนะไปร้านอื่นเถอะ
เดี๋ยวไปร้านอื่นไหมแต่รู้ไหม ก่อนพี่เข้ามาพี่เห็นหลานสาวสวยมาก
ฮะ
เป็นพยาบาลด้วยใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ
โอ
สวยสวยเหมือน้ใครป้าสวยเหมือนคุณย่า
ใช่ สวยเหมือนป้าล่ะ
อ่า
อ๋อ โอ้โหนี่คือเคล็ดลับ
ครับผม
ความสวยก็ต้องเหมือนคุณย่าความอร่อยก็ต้องเหมือนคุณป้าสมพิศ
คุณป้านะฮะ ครับ
ค่ะ
ป้าทองม้วน
ป้าทองม้วน
ไม้เราไปร้านอื่นเนี่ยมีเจ้าของร้านคนเดียวใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มีสองคนรวมพลังช่วยกันปรุงเลยนะ
ครับผม
ทั้งป้าสมพิศกับป้าทองม้วนแบ่งกันยังไงครับคนไหนปรุงคนไหนเก็บเงิน
ค่ะ <laughs> คนนี้
<laughs>
ป้าสมพิศเป็นคนเก็บเงิน
ปรุง
ป้าสมพิศเป็น
ค่ะ
อ๋อ
คนเก็บเงิน
อันนี้จริงคือ
ค่ะ
แต่ว่าป้าทองม้วนเป็นคนใช้เงิน
เป็น ครับ
ค่ะ
จริงๆคือเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเ
<laughs>
ไม่เป็นน้อง
ไม่เป็นน้อง
ป็นพี่น้องกันเลย
อ๋อเป็นน้องเหรอ
เป็นพี่น้องกันเลยค่ะ
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องฮะ
ยายเป็นพี่อันนี้เป็นน้องอายุ 64 ปีแล้วนี่
อ๋อ
เหรอโอ้โห
อ๋อเหรอฮะนี่แสดงว่า
64ปี
ตอนเปิดเนี่ยก็ช่วยกันเปิดตั้งแต่แรกทำกันด้วยกันมาตั้งแต่แรก
ตลอดค่ะมาตลอดมีครอบครัวมาตลอด
โอ
อ๋อ
้ ดี
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าพี่น้องรักกัน
ใช่ครับร่วมกันทำงาน
กลมเกลียวถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยกันทำงาน
เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยคือพี่ก็ทำอย่างหนึ่งน้องก็จะ
ค่ะ
ทำอย่างหนึ่ง
ทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะไม่ค่อยจะมาทำอะไรร่วมกันเพราะว่า
ใช่
เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยไม่เข้าใครออกใครแต่นี่สองคนนี้เป็นพี่น้องกันช่วยกันทำธุรกิจเดียวกันแต่สามารถอยู่ร่วมกันแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองนะฮะโอ้ถือว่าสุดยอดนะ
ใช่ ช่วยกัน อืม ใช่ถือว่าเป็นพี่มองว่าเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งหนึ่งปรุงอาหารอร่อย
ครับ ครับ ครับ
สองสุขภาพแข็งแรง
ครับ
สามก็คือมีความรักความผูกพันภายในตระกูลหรือในครอบครัวเดียวกันแล้วก็ช่วยกันประกอบวิชาชีพแบบไม้
เออ ครับ เออดีดีดี
ถือว่าต้องบอกว่าท่านผู้ชมนี้คือเป็นเคล็ดลับของการครองตนเนาะแล้วก็ครองสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้เป็นไงพี่ว่า เราคุยกันนานไหมชิมอีกสักรอบดีไหมพี่ว่า
ดีฮะ
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยมากจริงๆอยากโดนพวก ซกเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ซุปเล็ก
ลองไหมล่ะคะจะให้ลองกล้าไหม
มันดิบนะ
ดิบดิบเอาก้อยมะนาวดีกว่า
กล้านะ เอาก้อยมาใส่ขมไหมใส่ขม
บอยโอทำมา
ขมด้วยขมด้วยแล้วก็มะนาวด้วย
จ้ะ
ครับ
อืม
บอยโอทำมา
ก้อย
โอ้โอ้ทำก้อยมาจานหนึ่งที
โอ้ต้องบอกว่าอร่อยมาก
ฮะ
ไม้อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็ลืมไม่ได้แล้วก็สิ่งการันตีความอร่อยก็ต้องมอบให้กับดร.บุญมาพาแซ่บให้กับร้านลาบสมพิศนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับร้านนี้ลาบสมพิศ
ค่ะสวัสดี
ครับ
น้องไม้เป็นไงการันตีความอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมเองกับไม้ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมติดตามชมนะครับว่าครั้งหน้าเราจะไปอร่อยที่ไหนกับครัวดร.บุญมาพาแซบ
อร่อยฮะ ครับผม ทานต่อครับทานต่อ
ท่านต่อ
เมื่อกี้ผมสั่ง
ก้อย
ก้อยไปละเดี๋ยวมาก้อยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหมพอใช้ได้ไหม
อร่อยมากป้า
อร่อยอร่อยมากคุณจ๋า
ไม่ได้พอใช้ได้แหละดีมาก
รสชาติอีสานแบบแท้ๆ
ไป
เลย
อีสานเราแท้ๆเลย
เอาไปเพิ่นก้อย